วิทยุศึกษาเสนอข่าว
หัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังต่อไปนี้ค่ะ สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยร่วมกับมหาวิทยาลัยมหิดลพัฒนางานวิจัยใส่นวัตกรรมเสริมอาวุธ เอส เอ็ม อี ตั้งเป้าเพิ่มสินค้านวัตกรรมปีละหนึ่งร้อยรายเน้นแก้ปัญหาตรงจุดเพื่อแข่งขันในระดับสากล ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยในวังร่วมกับภาคเอกชนสืบสานงานโบราณศิลป์เปิดห้องแสดงผลงานวิชาชีพช่างสิบหมู่อาหารและขนมไทยต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าวนายสุพันธ์มงคลสุธีประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าเนื่องจากปัจจุบันมีผลงานวิจัยเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากแต่นำไปใช้จริงในการพัฒนากับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ได้ไม่มากเพราะยังไม่ตรงจุดดังนั้นสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยจึงร่วมกับคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลพัฒนางานวิจัยนำนวัตกรรมต่างๆให้ตรงกับความต้องการของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี มากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเครื่องมือแพทย์สุขภาพสมุนไพรเบื้องต้นตั้งเป้าให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เกิดธุรกิจที่มีสินค้านวัตกรรมหรือมีมูลค่าเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่าร้อยรายต่อปีโดยจะแลกเปลี่ยนบุคลากรประสานงานความร่วมมือระหว่างกันอย่างใกล้ชิดจะทำผลให้ผู้ประกอบการมีศักยภาพในการแข่งขันเพิ่มขึ้นแน่นอน ทั้งนี้จะนำโจทย์จากผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไปหารือร่วมกับมหาวิทยาลัยมหิดลเพื่อพัฒนางานวิจัยที่จะนำมาใช้ได้จริงส่วนหนึ่งยังช่วยแก้ปัญหาการโฆษณาเกินจริงของยาสมุนไพรต่างๆส่งผลให้สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาแจ้งเตือนมายังผู้ประกอบการบ่อยครั้งต่อไปจะมีงานวิจัยที่พิสูจน์ได้โดยจะเน้นอุตสาหกรรมสุขภาพด้านดิจิทัลและอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมและโครงสร้างพื้นฐานโดยจะร่วมกันพัฒนาบุคลากรและพัฒนางานวิจัยเพื่อตอบโจทย์ เอส เอ็ม อี ร่วมกันซึ่งจะเป็นต้นแบบให้เกิดการปรับโครงสร้างของอุตสาหกรรมในประเทศไทย ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยในวังร่วมกับภาคเอกชนสืบสานงานโบราณศิลป์เปิดห้องแสดงผลงานวิชาชีพช่างสิบหมู่อาหารและขนมไทย นายวุฒิศักดิ์ศรีเสมาเมืองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยในวังกล่าวว่า ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยในวังมีภารกิจในการส่งเสริมสนับสนุนประสานงานการจัดฝึกอบรมวิชาชีพศิลปะไทยโบราณช่างสิบหมู่ และศิลปะวัฒนธรรมไทยกับหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนอีกทั้งยังเป็นการขยายเครือข่ายการจัดฝึกอบรมวิชาชีพด้านศิลปะชั้นสูงให้กับผู้ที่พลาดและขาดโอกาสทางการศึกษารวมถึงประชาชนทั่วไป จึงได้ร่วมกับเดอะศาลายามอลล์เปิดห้องนิทรรศการและแสดงผลงานวิชาชีพช่างสิบหมู่ รวมถึงอาหารและขนมไทยเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้อาชีพ และเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปได้ร่วมอนุรักษ์สืบสานงานโบราณศิลป์ให้คงอยู่ต่อไป
คำว่าสืบสารงานโบราณศิลป์ก็คือการสืบสานความเป็นไทยให้มั่นคงสืบต่อไปชั่วลูกสืบหลาน เรามีสถานีเครือข่ายที่จัดการศึกษาร่วมกันของภาคเอกชนก็คือที่เดอะศาลายามอลล์เป็นคอมเพล็กซ์เป็นอาณาจักร ผู้ประกอบการขนาดใหญ่ที่เขามีพื้นที่ใช้สอย ให้กับ วิทยาลัยในวังเนี่ยมาสาธิตแสดงแล้วก็จัดการเรียนการสอนวิชาช่างสิบหมู่ให้กับประชาชนทั่วไป สามารถเข้าถึงโอกาสที่จะมาเรียนรู้ได้ตลอดระยะเวลาที่เปิดทำการ สิบโมงเช้าถึงถึงสี่ทุ่มเราจะเปิดรับสมัครที่นี่ด้วยเรียนที่นี่ด้วย ทั้งที่ศูนย์กาญจนาภิเษกแล้วก็ที่เดอะศาลายามอลล์ซึ่งเราทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันมาเป็นระยะหนึ่งแล้ว ก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนที่ผ่านมาเที่ยวที่อำเภอพุทธมณฑลขอเชิญเข้ามาเรียนรู้จากเดอะศาลายามอลล์นี่ได้ตลอดเวลาทุกวันครับไม่มีวันหยุด
ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยในวังกล่าวเพิ่มเติมว่า สำหรับผู้ที่สนใจเรียนวิชาชีพการทำอาหารและขนมไทย อาทิขนมชั้น จ่ามงกุฎ เสน่ห์จันทร์ ซึ่งเป็นหลักสูตรระยะสั้นหนึ่งวัน สามารถสมัครเรียนได้ที่เดอะศาลายามอลล์ ถนนศาลายา บางภาษี ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐมได้ทุกวัน นอกจากนี้ทางศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษกยังเปิดรับสมัครนักศึกษาวิชาชีพช่างสิบหมู่ อาทิช่างเขียน ช่างปั้น ช่างหุ่น ช่างลายรดน้ำ และช่างพัตราภรณ์ และงานสดึกไหม หลักสูตร แปดร้อย ชั่วโมง สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ สาม หนึ่ง สาม หก สอง สาม ทั้งหมดนี้เป็นข่าวจากทางสถานีวิทยุศึกษาติดตามรับฟังข่าวครั้งต่อไป เวลา สิบสี่นาฬิกา วีณาทองถนอมรายงานค่ะ